การเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพไม่ใช่เพียงการมีตำแหน่งที่สูง แต่คือความสามารถในการนำทีมให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมีประสิทธิภาพและสร้างสรรค์ มาดู 5 ขั้นตอนที่จะช่วยให้คุณก้าวขึ้นเป็นผู้นำที่ทุกคนอยากเดินตาม วิธีที่ 1 สร้างวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน ผู้นำที่ดีต้องมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน และสามารถสื่อสารให้ทีมเข้าใจได้ วิสัยทัศน์ที่ชัดเจนจะเป็นแผนที่นำทางให้ทีมมุ่งไปในทิศทางเดียวกัน วิธีที่ 2 ฟังและให้ความสำคัญกับความเห็นของทีม การฟังอย่างตั้งใจจะช่วยให้คุณเข้าใจความต้องการและมุมมองของทีม ซึ่งจะช่วยให้เสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และเพิ่มความไว้วางใจในทีม วิธีที่ 3 สนับสนุนและพัฒนาศักยภาพของทีม ผู้นำที่ดีต้องสามารถสนับสนุนและพัฒนาทักษะของสมาชิกในทีม ให้พวกเขาได้เติบโตและแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ วิธีที่ 4 แก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ การแก้ไขปัญหาเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ผู้นำที่ดีต้องมีความสามารถในการคิดอย่างสร้างสรรค์ และหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย วิธีที่ 5 เป็นตัวอย่างที่ดี ผู้นำที่มีประสิทธิภาพต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทีม ทั้งในการทำงานและการแสดงออกถึงค่านิยมที่สำคัญ การเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพ เริ่มต้นจากการสร้างความเชื่อมั่น และการทำงานร่วมกันอย่างมีเป้าหมาย จงก้าวขึ้นและนำพาทีมของคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่